โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับเกม Last Day อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ยังอยู่ที่แอ่งเหมือนเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมเพราะว่ามีภารกิจเยอะมากนะครับ ที่ยังไม่เคยทำและยังไม่ได้ทำนะครับ ผมสำหรับแอ่งนะครับ ผมก็ตั้งแต่ได้เล่นมาก็ถือว่ายังไม่ค่อยอยากออกจากแอ่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีภารกิจอยู่ภารกิจหนึ่งนะครับ ไม่เชิงว่าเป็นภารกิจหนึ่งดิเป็นภารกิจที่ให้เราสามารถได้คูปองได้แบบง่าย ๆเลยนะครับ ผมก็คือโต๊ะกระดานตรงนี้นั่นเองนะครับผม เป็นโต๊ะกระดานสัญญานะครับ ผมให้เราทำภารกิจและรางวัลที่เราได้ก็จะเป็นคูปองพวกนี้นั่นเองนะครับสำหรับผมตอนนี้นะครับผมก็จะทำอยู่ประมาณ 2 ภารกิจนะครับ ตอนนี้ผมยังทำอยู่ 2 ภารกิจที่ค้างไว้นะครับ ก็คือเป็นการสอดแนมนะครับ แล้วก็มือไวนะครับ ผมก็คือสำหรับการสอดแนมนี้นะครับ ให้เราทำการไปเยี่ยมชมสถานที่นะครับ ผมเขตแดนต่างๆนะครับ ให้ครบ5อันแค่นั้นเองนะครับ 5 ที่แค่นั้นเองครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการหาเสบียงนะครับ ก็คือการเปิดกล่องในพื้นที่ต่างๆ นั่นเองนะครับ ในเขตแดนของเรานะครับ ผมจะไปทำตัวนี้ก่อนนะเพื่อได้รับเงินเพื่อได้รับแต้ม 50 นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาที่ตรงนี้นะครับ เพื่อขึ้นรถไฟและไปที่เขตการค้าที่อื่นนะครับผม โอเค เมื่อเรามาแล้วนะครับ แต้มมันจะขึ้นอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ผมด้านนี้ด้านเองนะครับ ด้านล่างของแมปนั่นเองนะครับ ก็จะมีเขตพื้นที่ต่างๆนะครับ เป็นเขต แต่ละเซิร์ฟต่างๆ ให้เราเข้าไปดูกันว่าแต่ละที่เขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้น่าจะยังไม่เปิดนี่ เราสามารถซื้อของได้เลยนะครับ โดยการใช้คูปองนะครับ ผมถ้าเราอยากได้ตัวไหนเราก็มาซื้อเอาเลยนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวผมจะไปที่อีก 3 ที่นะครับ เพื่อให้มันครบ 5 อย่างนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มกล่องกันนะครับผม อะไรวะ เสียงพูอะไร โอเค เราไม่จำเป็นต้องออกมาแล้วก็เดินวนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากรู้ว่าข้างในมันขายของอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นพวกนี้นะครับ ผมก็จะขายอะไรที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปซื้อได้นะ แต่เราต้องมีคูปองก่อนนะครับ ผมเราไม่จำเป็นต้องเดินออกมาก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากเร่งรีบนะครับ เราแค่รออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้รถไฟกลับมาอีกครั้งนะครับ ก็จะใช้ประมาณ 10 วิใช้ประมาณเวลา 10 วินาทีนะครับ มันก็จะให้เรากดไปอีกที่หนึ่งได้นะครับผม โอ้ยเสียงพูมาอีกแล้วโอเค ตอนนี้ผมก็ผ่านแล้วนะเอ้ยยังไม่ผ่านว่ะ มันขึ้นมาทำไมวะ เดี๋ยวผมจะต้องกลับไป โอเค ต้องรอรถไฟมาประมาณ0 วินาทีอ่ะเดี๋ยวนะต้องรออีกนิดนึงนะครับ โอเค มันได้ยินเสียงรถไฟมาแล้วนะครับ เราก็ทำการกดไป ที่ ศูนย์การค้าใหม่นะครับ และเราก็จะไปที่อื่นกัน โอเค ตรงนี้อ้าวทำไมมันตรงนี้มันเงียบจังเลย ไม่มีใครเลยเนี่ยโต๊ะกระดานเปิดได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจแป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยก็มีคนอยู่นี่หว่า โอเค เดี๋ยวจะกลับไปที่บ้านกันเลยนะครับ เพราะว่ามันครบ 5 แล้วนะครับ ขีดเส้นผ่านแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการไปเปิดหีบนะครับ ที่พื้นที่อื่นนะครับผม โอเคเราก็ผ่านแล้วนะครับเราก็มารับภารกิจได้นะครับผมโดยการเอ้ยไม่ใช่มารับของรางวัลได้นะครับมันจะขึ้นที่ตรงข้างหน้าสุดเลยนะครับผมโอเคเราก็รับแล้วนะครับผมตัวนี้มันเป็นการกวาดล้างนะครับฆ่าซอมบี้กัดเร็ว8ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดยอมรับไปด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องไป เปิดหีบไอ้มือไวตรงนี้นะแล้วก็ไปกำจัดซอมบี้ตรงนี้ไอ้ซอมบี้กัดเร็วเนี่ยมันต้องไปที่พื้นที่ไอ้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องมีอาวุธก่อนนะครับตรงนี้ผมไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับเราต้องไปสร้างไอ้ตัวนี้ก่อนแต่ว่าผมอยากได้ตัวเนี้ยแต่ผมไม่มีไอ้แผ่นไม้ตัวนี้นะครับผมจริงๆเราก็น่าจะซื้อได้นะเดี๋ยวไปเดินดูก่อนนะครับว่าเราจะซื้อได้ไหมโอ้เราซื้อไม่ได้นะครับเป็นพื้นที่ของเราเองนะครับเราต้องมาที่ด้านนอกนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะไปพื้นที่สีเหลืองนะครับผมใช่พื้นที่สีเหลืองนะนี่มาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องไปทำการฆ่าไอ้ตัว ซอมบี้กัดเร็วนะครับผม โอเคตอนนี้ผมต้องหาอาวุธก่อนนะเพราะว่าผมไม่มีอาวุธเลยนะครับขั้นแรกผมต้องตัดต้นไม้ก่อนเพราะว่าต้องสร้างอาวุธนะครับอย่างน้อยก็ให้ได้อาวุธระดับหนึ่งก็ยังดีนะครับเอ้ยผมไม่มีไอ้นั่นว่ะเดี๋ยวผมต้องเอามาเติมใส่ก่อน เพื่อฉุกเฉินโอเคเดี๋ยวเราสร้างมาได้ไหม เราสร้างได้นะครับผมเราสร้างไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขอเก็บไว้อีกอันนะครับเพื่อสร้างไอ้ตัวนี้นะ จริงๆเราก็ต้องเก็บไม้ไว้เยอะเลยแต่ว่าเราจะเอาไอ้ตัวนั้นมาก่อน เอาตัวนี้มาก่อนนะครับเป็นหลัก ผ้าพันแผลอันนี้ผ้าพันแผลสร้างได้นะครับ ผมจะทำให้ครบ20ก่อนให้มันเต็มก่อนเพราะว่ากลัวมันเข้ามาแล้วมัน ตายนะครับผมนี่ผมจะเอาไอ้ตัวนี้เข้ามาวางนะครับผมโอเคเราก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะไป ฆ่าไอ้ตัวกัดเร็วก่อนไอ้ตัวนั้นไม่เห็นเรา โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้ทีละ10อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าแลกกันนะครับโอเคได้เป็น1ตัวแล้วนะครับ โอเคมันข้างบนมันไม่มานะครับเดี๋ยวจะกำจัดมันก่อน นี่ตัวที่2เดี๋ยวผมต้องเปิดกล่องตรงนี้ก่อน โอเคได้นี่มา1อันตัวนี้เป็นน้ำเหมือนน้ำที่ว่ามันขุ่นนะครับผมมีพวกตะกอนนะครับเราต้องไปทำการกรองก่อนนะครับเพื่อให้น้ำตัวนี้กินได้นะครับ เดี๋ยวเราจะกำจัดตัวนี้ไปด้วยเลยโอ้ยมีเยอะเลย จะทำกำจัด โอเค โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเติมยาก่อนส่วนมากตัวหลักๆมันจะมีไอ้ซอมบี้กัดเร็วนะครับผม อุ้ยไอ้ตัวเนี้ย โอ้ย ต้องกำจัดไปด้วยเลย โอ้โหไม่น่าเลย นะ หาด้วย โอ้ยต้องเสี่ยงเลยเนี่ยโอ้โหเอ้ย อุ้ยผมได้ตัวนี้ว่ะ เฮ้ยได้ผ้าพันแผลมาด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้ต้องทิ้ง โอเคไอ้ตัวนี้เก็บมานะครับไอ้ตัวเนี้ยจริงๆเรา โอ้ย เราทิ้งเนื้อก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะเก็บไอ้ตัวนี้มา นี่นะ นี่เราจะเก็บไอ้ตัวนี้มานะครับไอ้ตัวนี้เราจะกินไปด้วยเลย โอเคเดี๋ยวทิ้งไป ผมจะเอาไอ้ตัวนี้เข้ามานะครับ โอ้มันเห็นเราแยะ โอ้ยเดี๋ยวผมต้องกำจัดมันก่อน โอเคเดี๋ยวต้องไอ้ตัวนี้ ผมเจอกล่อง2แล้วนะครับแต่ต้อง กำจัดไอ้พวกนั้นให้ครบ8ตัว มันต้องอยู่ด้านบนดิ วิ่งได้วิ่งได้เฮ้ยมันเจอเราว่ะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยมันว่าจะอ้อมไปซะหน่อย โอ้ยพังเฮ้ยพอดีพอดีว่ะ เอามันเติมให้เลยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวขอสักอีกสักนิดนึง ได้ไหมอุ้ยได้ ไม่ได้ตัวนั้นมันไม่เข้าใกล้เรา โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องตรงนี้นะครับผม ไอ้กล่องตัวนี้ผมเปิดแล้วอะ ไอ้ตัวบนล่ะเป็นตัวพ่นพิษโอเคไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาอีกฝั่งหนึ่งเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอุ้ย เอาดิ เอาดิเอาดิโอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมต้องเติมยาก่อนเพราะว่ามันไม่ไหวอะถ้าเข้าไปสู้ ถ้ามีซอมบี้เลยเราก็น่าจะซวยนะ เดี๋ยวต้องกำจัดไอ้ตัวนี้ก่อนมีแค่40เองอะ โอเค30เลยอ่ะเรียบร้อยได้อยู่โอเคเราเปิดเลย เฮ้ยผมได้อาวุธว่ะ เดี๋ยวนะเราต้องทำการแลกเปลี่ยนนะครับโดยการเอาไม้ทิ้งไปนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะไม้เราไม่ทิ้งนี่ เราจะทิ้งตัวนี้ โอเคแล้วก็ผ้าพันแผลนะครับทำการแลกเปลี่ยนเป็น ไอตัวนี้แทนนะครับผม โอเคแต่อย่างน้อยเราก็ต้องเก็บช่องผ้าพันแผลไว้ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน จะเอาตัวไหนใส่ได้เนี่ยไอตัวนี้ก็จำเป็นนะครับผม น้ำเนี่ยอ้าวน้ำเราไม่ต้องเอาไปก็ได้เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้แทนนะครับ ส่วนไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอามาไว้ที่ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างช่องมันแล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวนี้เข้ามาแทนนะครับโอเคได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาอีกกล่องหนึ่งกันนะ โอเคตอนนี้เราก็เจอแล้วนะครับเป็นกล่องสุดท้ายนะครับเป็นกล่องที่5นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดที่กล่องนี้กันก่อนนะเพราะว่ากล่องข้างล่างมันมีซอมบี้นะครับผมไม่ค่อยอยากเสี่ยงไปเปิดเท่าไหร่นะเรามาทำแค่ภารกิจนะครับผมเอ้ยผมได้ไอ้ตัวนี้ว่ะเดี๋ยวผมจะโอ้ยตัวนี้มันยังไม่หมดนะ เดี๋ยวทำการเก็บมาก่อนนะเอ้ามัน ไอ้ตัวนี้มันตันว่ะ เดี๋ยวเราผมจะเก็บไอ้ตัวนี้นะครับผมอุ้ยลืมไปว่าเราน่าจะเอาไอ้ตัวนี้มาก่อนนะ โอเคไม่เป็นไรนะครับผมเราน่าจะได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ลงไปด้านล่างนะครับเพื่อ หนีก่อนนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน เราอยากเก็บมันอะแต่ว่าเราไม่มีอาวุธที่ดีพอนะครับผม โอเคผมก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วเดี๋ยวผมจะมารับใบปลิวก่อนเลยนะครับผมโอเคได้แล้วนะครับผมมันมีภารกิจใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมรับรั้วต้น150นะครับผมแล้วก็เปิดหีบอีก1อันนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ทำภารกิจตัวนี้นะก่อนหน้านั้นนะครับจะมาที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผมโอเคตอนนี้ผมต้องหาตัวนี้มา4ชิ้นนะครับแล้วก็หิน อีก12นะครับผม เดี๋ยวนะผมไม่มีของอ่ะผมต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมมันต้องการนี่20นะครับผมไอตัวนี้5ใช่ไหมนี่ไงผมครบแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ เดี๋ยวตัวนี้ยังไม่เติมนะแต่ว่าจะมาใส่ที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้โอเคทำการใส่ไม้นะครับผมตัวนี้ด้วยตัวนี้มีเชื้อเพลิงนะไอตัวนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ทำภารกิจมาถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะครับทำภารกิจมาและรับแต้มตอนนี้ค่า บัตรผมอยู่ที่ 4,300 นะครับผมบางคนอาจจะเยอะกว่านี้เป็น 20-30 เท่าของผมเลยนะครับผมมีภารกิจใหม่ด้วยนะครับผมตัวนี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่ทำดีกว่านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โอเคมีภารกิจสนุกมากมายเลยนะครับในแอ่งนี้นะครับถ้าใครอยากลองเข้ามาเล่นก็เล่นดูได้นะครับผม